แบรนด์หนึ่ง
ตำบลบ้านด่านเอาเดี๋ยวให้เจ้าตัวแนะนำดีกว่า
จากกาบเชิง
ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับผมอ่า
จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ผมผู้ผลิตตู้เทอร์โบแปรผันอ่าจากค่าย
Infinity
Infinity นะครับผม ตอนนี้ก็มาชุดสี่คูณสี่นะครับอ่าก็ขอบคุณ บริษัททับนะครับที่สนับสนุน power อ่าในช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายผมจะใช้ power หนึ่ง ยู ครับผม
จากค่ายตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้ใช้ดอกตัวไหนครับ
ตก
ตูมตามไว้ ไว้ห้านะครับ พอดีไม่ไม่ตัวหนึ่งทานหมดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่าเสียเด้งครับมาดูให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ไม่เป็นการเสียเวลาเชิญมาครับเชิญตัวแปรผันนะครับตอนนี้กระแสมาแรงเหลือเกินนะครับ
เสียงแหบเลยนะครับโชคของเรานะครับ
เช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 
Check the test, one, two, check. Check. One, two, check. Check. One, two.
Selamat datang D J.
Stranded. I need you right now. So don't let me down.
Let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
นะครับขอบคุณทีมงานนะครับ Infinity นะครับ อ่าเดี๋ยวรอบสองจะทดเวลาให้สามสิบวินะครับพอดีมันเหลือเวลาอยู่ประมาณสามสิบวินะครับเมื่อกี้
Infinity แบรนด์ กับเชิงจังหวัดสุรินทร์
เอานะครับมาถึง เดี๋ยวถามเสียทัพก่อนว่า ตู้เบนวันนี้ขายไหมครับยังมีราคาพิเศษในงานไหม วันนี้มีเจ้าของแล้วโอ้ ตู้ตัวนี้ครับสั่งปีนี้รับปีหน้านะครับ <laughs> ขายดีมากครับ อ่าเดี๋ยวทีมต่อไป ไหนเจ้าตัวอยู่ไหน โอ้ครับผม